เพื่อนท่านเนี่ยดีนะเวลาท่านมีเขาก็มาเวลาเขาเวลาท่านไม่มีเขาก็ไปโดยที่ไม่สนใจใยดีท่านเลยทรัพย์สมบัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคลังของพระองค์เนี่ยนะไม่ลดถ้าถ้าวันนี้เราให้คนอื่นเนี่ยอัลลอฮฺก็จะเติมให้เราถ้าวันนี้เราให้คนอื่นอัลลอฮฺก็จะเติมให้เราไม่มีลดนอกจาก เราจะอดทนต่อคนที่เราให้ของเขาแล้วไม่รู้จักพอได้ยังไงอันเนี้ยพี่น้องครับพูดถึงความอดทนเนี่ยนะจริงๆมันมันจะต้องมีเป็นคนที่มีความคิดที่ดีด้วยนะพี่น้องมันถึงจะเป็นอดทนที่ดีผมเคยอ่านประวัติของตาบีอินท่านหนึ่งเขาเป็นคนที่มีเพื่อนเพื่อนกินอ่าเวลาเขามีเนี่ยเพื่อนมาเต็มบ้านเลยใช่ไหมฮะเพื่อนมาพอรู้ว่าตาบีอินท่านเนี่ยผู้รู้ท่านเนี่ยมีของกินนะก็จะมาหากันมีเงินก็จะมายืมมีของกินก็จะมากินมีอะไรก็จะมาหมดแต่เวลาตาบีอินท่านนี้ไม่มีหายหมดเลยจนกระทั่งภรรยาของตาบีอินท่านเนี่ยเขาก็บอกว่าเพื่อนท่านเนี่ยดีนะเวลาท่านมีเขาก็มาเวลาท่านไม่มีเขาก็ไปโดยที่ไม่สนใจใยดีท่านเลย ประมาณพูดประชดเพื่อนท่านรู้ไหมว่าเขาตอบว่าไงเขาบอกว่าก็อัลฮัมดุลิลละห์ดีนะเพราะว่าเพื่อนมาในตอนที่เรามีถ้ามาตอนที่เราไม่มีแล้วเราจะเอาอะไรให้เขาล่ะเออมันก็จริงก็ได้ผลบุญนะเขามาเนี่ยเราก็ให้เขาถามว่าใครได้ผลบุญนะก็เราไงได้ผลบุญแล้วถ้าเขามาตอนที่เราไม่มีอ่ะเราไม่ได้เลยเลยอ่ะฉะนั้นมีเพื่อนแบบนี้ก็ดีเออ พอคิดดีเนี่ยสิ่งที่ทำมันก็ดูดีไปด้วยเลยสมมติถ้าหากว่าคนเนี่ยไม่รู้จักพอเราก็นึกในใจก็ดีนะ เรายังมีโอกาสให้กับคนแบบนี้ไปเรื่อยๆเพราะว่าเดี๋ยวนี้คนจนจริงๆมันก็หายากนะคนที่จะมาขอเราหรือว่าคนที่จะมาได้จากเราแบบเนี้ยคือบางทีเราก็ต้องคิดในมุมที่ดีฮะเพื่อที่เราจะได้จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับคือบางทีเนี่ยเวลาที่เราได้ได้ช่วยเหลือใครสักคนนะพี่น้องอย่าไปคิดอย่าไปคิดที่จะพอแล้วช่วยคนนี้อย่าไปคิดนะคือช่วยไปเถอะมีก็ช่วยไปพี่น้องช่วยไปช่วยไปช่วยจนกระทั่งเราตายนั่นแหละต่อให้เขาเป็นคนที่รับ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 ไม่ทำอะไรเลยจะรับอย่างเดียวจะเอาอย่างเดียวแล้วก็ให้เขาไปให้ไปจนกระทั่งเราตายเนี่ยแหละพี่น้องเพราะว่ามันเป็นความดีของใครของเราไม่คิดอะไรมากทรัพย์สมบัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคลังของพระองค์เนี่ยนะไม่ลดถ้าถ้าวันนี้เราให้คนอื่นเนี่ยอัลลอฮฺก็จะเติมให้เราถ้าวันนี้เราให้คนอื่นอัลลอฮฺก็จะเติมให้เราไม่มีลดนอกจากเราจะหยุดอัลลอฮฺถึงจะหยุดให้กับเราอัลลอฮฺถึงจะหยุดให้กับเราฉะนั้นวันนี้ใครมาขอเราเขามีแล้วหรือว่าเขาได้เยอะแล้วเนี่ยก็ให้เขาไปให้ไปพี่น้องแป๊บเดียวดุนยาเชคอุสมานอัลคอมีสบอกว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทดสอบสิ่งที่อยู่ในโลกดุนยาเนี่ยแป๊บเดียวถ้าเราคิดจริงๆอ่ะแป๊บเดียวไม่ได้นานเลยเนี่ยเรามาอายุหกสิบ ห้าสิบ สามสิบ สี่สิบลองมองย้อนกลับไปดิเราถูกทดสอบอะไรจำได้ไหมบางทีก็จำไม่ได้เลยนะไอความเจ็บปวดที่เราเจอมาก่อนนั้นนี่จำได้ไหม มันแค่เสี้ยวปีเดียวเสี้ยวสองปีเสี้ยวสามเดือนเสี้ยวสี่เดือนแล้วเราก็มีชีวิตได้มาจนถึงสิบปียี่สิบปีแล้วดูอัลลอฮ์ทดสอบเราเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวเองคือถ้าหากว่าเราเจออะไรที่มันลำบากให้รู้เลยว่าแป๊บเดียวไม่มีแบบทดสอบใดที่มันจะอยู่นานจนกระทั่งเราเสียชีวิตมันแป๊บเดียวเราก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยเปลี่ยนไปเรื่อยฉะนั้นวันนี้ถ้าหากเราเรามีเส้นทางในการทำความดีอะไรทำไปเถอะพี่น้องต่อให้คนคนนั้นจะมาขอเราแบบแบบไม่สวยงามก็ตามก็ทำไปเถอะทำไปความดีทำไปเลยไม่ต้องคิดอะไรมากแป๊บเดียวเดี๋ยวก็จากดุนยานี้แล้วแต่ความดีที่เราทำมันจะอยู่ถึงโลกหน้าคุ้มคุ้มบางทีผมไปทำมัสยิดเนี่ยผมยังไม่อยากให้เสร็จเลยที่คือที่ไม่อยากให้เสร็จไม่ใช่ต้องการเงินบริจาคนะแต่อยากอยู่ในสภาพที่ยาอัลลอฮ์ช่วยช่วยเหลือผมหน่อยคืออยากอยู่ในสภาพที่เราขอจากอัลลอฮ์เราอยู่ในอยากอยู่ในสภาพที่แบบที่แบบว่ามันมันต้องการความช่วยเหลืออย่างมากมายและได้ขอจากอัลลอฮ์อยากอยู่ในสภาพเนี้ยและบางทีก็คิดว่าเพื่อนเราคนเนี้ยตายเนี่ยอย่างเช่นผมมีรถเก๋งเนี่ยรถรถกระบะคันหนึ่งมีคนเขาเอารถกระบะผมไปใช้เสียชีวิตตายนอนตายในบ้านเพิงเล็กๆอ่ะเขาเอารถผมไปใช้เนี่ยเอารถไปใช้เนี่ยเป็นระยะเวลาสามปีสี่ปีแล้วอ่ะรถกระบะเขามาขอเพราะเขาไม่มีไม่มีอะไรเลยในชีวิตเขาบอกเขาอยากทำงานจะใช้รถผมไปทำงานบ้านเขาเนี่ยเป็นแค่เพิงเพิงเล็กๆอันเดียวผมก็ให้เขาไปเพิ่งจะทราบข่าวไม่กี่วันมานี้เองว่าคนเขาไปเจอนอนตายนอนเสียชีวิตเป็นซากศพอยู่ในบ้านรถเนี่ยอยู่ข้างๆพอเราก็นึกเสียใจเหมือนกันนะเสียใจที่ความดีของเรามันจบแล้วรถมันถูกใช้จบแล้วรถที่เขาจะต้องใช้ไปทำความไปทำมาหากินน่ะมันจบแล้วเพราะเขาตายไปแล้วเขาเสียชีวิตไปแล้วแล้วความดีไหนมันจะส่งถึงผมอีกอะเนี่ยคือบางทีเราก็คิดนะฉะนั้นนะอะไรที่มันเป็นความดีกับเราตอนนี้ได้ทำมาทำไปเลยพี่น้องอย่าไปอย่าไปแบบว่า อย่าไปรู้สึกแบบ ไม่น่าทำแล้วอ่ะทำไปเถอะทำทำอินชาอัลลอฮ์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ถ้าวันหนึ่งเราไม่ไม่มีโอกาสได้ทำได้ช่วยเหลือใครแล้วอ่ะวันนั้นคือเสียหายแล้ววันนั้นคือเสียหายมากๆถ้าวันนี้เรายังได้ช่วยเหลือใครอะไรยังไงนะทำไปเลยพี่น้องทำไปอินชาอัลลอฮ์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ตอบแทนให้อย่างมากมาย